แล้วเราจะไปกินข้าวกันเนี่ยก็ไปไม่ได้เพราะถ้าไปกินข้าวปุ๊บฉันเรียกคุณไปแล้วผ่านไปแล้วใช่ไหมฮะแล้วเพิ่งมาพูดตอนบ่ายสองทำไมพอผมโวยเนี่ยไปกินข้าวได้ แล้วคุณก็มาพูดว่าไปทานข้าวได้มันพูดแล้วเนี่ยมันสายไปแล้ว เข้าใจนะพี่ การมีจิตวิทยาที่จะพูดให้คนโน้มน้าวคนน่ะคำพูด ไม่ใช่เอาตำแหน่งการงานมาไม่ใช่พูดกับเขาให้เข้าใจแล้วหาคนที่รับผิดชอบกันให้ได้ เวลาคุณประชุมกับแพทย์อ่ะไม่ใช่ฆ่าฆ่าอย่างเดียวมีความมาเห็นอะไรก็พูดเพราะสิ่งที่นี้นี่มันเกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายระหว่างแพทย์กับพยาบาล นะ แพทย์เป็นผู้นัดพวกผมมาเนี่ย แล้วจะมาอ้างว่าคนไข้เยอะแล้วใครนัดอ่ะ ใครนัด เมื่อคุณนัดแล้วคุณทำไม่ได้อย่าปล่อยให้คุณรอกันกี่ชั่วโมง เหมือนกับถมน้ำลายรดหน้าตัวเองหรือเปล่าแต่พูดกันตามหลักอะ คนไข้ผิดนัดคุณว่าคนไข้ แล้วหมอผิดนัด ว่าใคร ผมถามแค่นี้ เนี่ยที่นั่งรอกันอยู่เนี่ยแล้วนี่กี่โมง
ขอเชิญคุณสุมาลีเจริญศักดิ์คุณลดาวันโภชนพันธ์ค่ะติดต่อ
เนี่ยพี่ เอาเรื่องแค่ที่ผมพูดเนี่ย ถ้าพี่แก้ได้
จุดบริการที่2 ค่ะ
แก้ เมื่อเดือนที่แล้วหมอไม่มา
คุณสุมาลีเจริญศักดิ์คุณลดาวันโภชนพันธ์ค่ะติดต่อจุดบริการที่
ผมนั่งรอแม่งจนบ่ายแล้วมาบอกผมว่าหมอไม่มา แล้วถามผมว่า
2 ค่ะ
ผมไปถามว่านี่บ่ายแล้วทำไมผมไม่ได้พบสักทีเขาบอกแพทย์ไม่มา เอ้าแล้วทำไมคุณไม่ประสานงานกับแพทย์มาไม่มาทำไมแจ้งกันไม่ได้เหรอ คนไข้ไม่มาต้องแจ้งว่านี่นะขอเลื่อนนะ และไอ้หมอไม่มากับพยาบาลทำไมไม่มากันให้ดีแล้วก็แจ้งคนไข้